อ่ะ มาต่อคลิปที่สองเลยนะคะ พอดีมันบ่แดดนะคะ ก็เลยอยากถ่ายบักองุ่น อัปเดตบักองุ่นให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าประทับใจแฮงนะคะ มาอัปเดตให้เบิ่ง ตอนนี้ก็คือมันกำลังออกสีนะคะ น้องกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแล้วนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ไบโคนัวนะคะ มื้อนั้นอีหลาเว้าผิดนะคะ ไบโคนัวนะคะ พันธุ์นี้พันธุ์ไบโคนัวนะคะ ใหญ่แฮง อู้ เบิ่ง พวงใหญ่อยู่เด้ค่ะ นี่พวงใหญ่อยู่ นี่ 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 หน่วยนี่สีม่วงแล้วนะคะ นี่หน่วยนี่มันสิออกสีม่วงๆ ตรงนี้มันสีม่วงแล้ว เห็นบ่พี่น้องคะ ตรงนี้ก็สีม่วงแล้วนะคะ นี่ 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 ตรงนี้ มองนี้ มองนี้ นี่ ออกใสออกม่วงแล้ว แต่ว่าหน่วยนี้หน่วยใหญ่แฮงนะคะ ใหญ่คักนี่ ว้า สะออนคัก แต่รีบสุกให้ได้ไหมคะ อยากกินแล้ว <laughs> เพราะว่าอยากซิม อยากฮู้ว่ารสชาติมันจะเป็นจั่งใดนะคะ ปลอดสารนะคะ เพราะว่าแม่บ่ฉีดอีหยังเลย เพราะว่าอีแม่มักมานั่งเฝ้านะคะ มักมานั่งเบิ่ง ถ้าสมมุติฉีดพวก เขาเอิ้นหยังอะ สารเคมีนะคะ บัดแม่ก็สิมานั่งเฝ้า มานั่งเบิ่งบ่ได้ นี่ค่ะ มดกะไต่ มดบ่ตายนะคะ มดมาไต่นี่มดบ่ตายนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ <laughs> ใบโคนัวนะคะ นี่ก็แม่น เอ้ย เบิ่งเทียบกันนำมือนะคะ พวงใหญ่เลยนี่ มันเป็นสองพวงนะคะ ต่อกัน <laughs> มันเป็นสองพวงต่อกัน มันก็เลยเบิ่งยาว แต่ว่าเนียนอยู่เนาะค่ะเนาะ มันต่อกันอยู่ นึกว่าพวงเดียวกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นทางพุ้น เดี๋ยวลอดปล่องไปก่อนนะคะ แต่ว่าต้นวิลเลจบ่ทันออกหน่วยนะคะ วิลเลจบ่ทันออกหน่วยนะคะ อันนี้พันธุ์หยังเนาะนะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน อีหล่าจำบ่ได้ว่าพันธุ์อีหยัง อีหยัง 88 นี่ อ๋อ S48 นะคะ พันธุ์ S48 นะคะ นี่แดกำลังออกหน่วย อุ้ย ทำไมน้องไม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง อันนี้พันธุ์คานิว่านะคะ ใส่ละหน่วยมันไปใส่ละ เดี๋ยวลอดปล่องก่อนนะคะ ขออนุญาตลอดปล่อง <laughs> จั่งบ่ต้องอ้อม ออกหน่วยยังเนาะ โอ้ พี้เด้หน่วยมัน อ๋อ มื้อนั้นก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่นะคะ เป็นพวงน้อยๆ น้อยแฮง คานิว่าน้อยแฮง กำลังเป็นหน่วยนะคะ อันนี้มัดไว้ มัดกิ่งมันไว้นะคะ แม่มัดกิ่งมันไว้ให้เพิ่นไต่นะคะ สั่วสิมัดเบิดพู้นนะ เบิ่ง สั่วสิได้แต่ละอันนะคะ ป๊าด ใบขะนัวนะคะ ใบขะนัว เอ้ย บ่ เดี๋ยวๆ ทางนี้กิ่งมาแต่ไสนี่ เออ แม่นค่ะ อันนี้ใบขะนัวนะคะ มันหลายกิ่งนะคะ มันเบิ่งสับสน <laughs> โอ้ย เบิ่ง อันนี้ก็ใบขะนัวนะคะ นี่ใบขะนัว บักองุ่นพันธุ์ใบขะนัวเด้อค่ะ หลายแฮง ป๊าด พวงนี้บักใหญ่หนึ่ง ป๊าด พวงใหญ่แฮงนะคะ พวงนี้ เอากล้องคือบ่โฟกัส โอเค โฟกัสแล้ว อันนี้พวงใหญ่แฮงนะคะ หนาบ่คัก สุกให้เอื้อยกินได้เถาะล่ะ <laughs> อยากกิน อยากกินแล้วนะคะ อยากซิมแล้วว่าสิเป็นจั่งใด คนอยู่บ้านเพิ่นได้พากันกินแล้วนะคะ อีหล่าบ่ทันได้กินพอหน่วยอยู่ หนูดีแฮงได้กินหลาย หนูดีแฮงได้กินดู พอตาหน่วยใดสุกนี่น้องเพิ่นเด็ดกินเลยนะคะ มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่บัดนี้ ก็บ่มีคนมาเล่นนำนะคะ เสาร์อาทิตย์บางหั้นนี่ มีคนมาเล่นนำ ย้อนว่าเพิ่นบ่ไปโรงเรียน มื้อนี้วันจันทร์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยไปโรงเรียนมื้อนี้ เพิ่นไปเรียนหนังสือ มื้อนี้เพิ่นสอบเด้ค่ะ เทิงๆ ก็กำลังเป็นยอด กำลังออกหน่วย เสียงลมนะคะนี่ เสียงลม คือเวิบๆ อยู่ ทางนี้กำลังใหญ่นะคะ สิค่อยๆ ไล่ไปให้เบิ่งนะคะ จั่งสิได้เบิ่งเบิด อันนี้คือหยังอะ มันพันธุ์เจ้าของบ่ อุ้ย มดไต่นะคะ มดไต่ มีมด โอเคค่ะ กลับมาทางเก่าก่อน ใหญ่อีหลีนะคะ กำลังเป็นสี โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้านะคะ ประทับใจบ่ รีวิวบักองุ่นให้ฟังนะคะ อัปเดตให้ฟัง อัปเดตให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใด พอได้กินยัง ตอนนี้ก็คือบ่ทันได้พอกินนะคะ เพราะว่าบ่ทันได้สุกนะคะ อีหล่าก็นับมื้อนับเว็นถ่าอยู่นะคะ จอบแล้วจอบอีกว่าสิสุกยามใด ก็บ่สุกนะคะ โอเคค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย